ราศีมีน ตำนานปลาคู่ผู้เสียสละที่ช่วยชีวิตเหล่าเทพจากอสูรร้าย ราศีมีนมีสัญลักษณ์เป็นปลาคู่ว่ายสวนกัน ซึ่งเชื่อกันว่ามาจากตำนานกรีกโบราณที่เกี่ยวกับเทพีอโฟรไดตีและเทพเอโรส ครั้งหนึ่ง โลกถูกรุกรานโดยไทฟอน อสูรร้ายผู้ทรงพลังที่สุดในตำนานกรีก เหล่าเทพต่างหวาดกลัว และหาวิธีหนีเอาชีวิตรอด อโฟรไดตีและอีรอสจึงแปลงกายเป็นปลาสองตัว และว่ายหนีลงสู่แม่น้ำยูเฟรตี แต่เพื่อไม่ให้พลัดหลงกันในกระแสน้ำเชี่ยว ทั้งคู่จึงใช้เชือกเส้นหนึ่งผูกหางปลาเข้าด้วยกัน ซุสเห็นความเสียสละและความผูกพันของพวกเขา จึงยกย่องเรื่องราวนี้ และนำรูปร่างของปลาคู่ไปประดับไว้บนท้องฟ้า กลายเป็นกลุ่มดาวมีนไพซิส คนที่เกิดราศีมีนมักอ่อนไหว มีจินตนาการสูง จิตใจดี และรักความสงบ แต่บางครั้งก็เชื่อคนง่าย และหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เพราะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นมาก คุณคิดว่าการเชื่อมโยงกันด้วยเชือกของปลาคู่ในราศีมีนสื่อถึงความรักหรือการพึ่งพากันแน่ นี่คือบทสรุปของตำนาน สิบสอง ราศี ถ้าคุณอยากให้เราทำตำนานโหราศาสตร์สาขาอื่นๆ เช่น วังจากราศีจีน หรือเทพประจำดวงดาว คอมเมนต์บอกเราได้เลย